เหล่ากาชาดราชบุรีจัดอบรมทำดีทำง่ายให้เลือด โครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีการอบรม ทำดีทำง่ายให้เลือด โครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์ สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ปลัดจังหวัดราชบุรี นายวัลลภเจียวรนนท์ รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ ผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี สถานศึกษาและคณะครูอาจารย์ โครงการเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิต อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จวบจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบสี่ ปี โดยแนวคิดเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาในระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และพาณิชยการ เป็นเยาวชนที่มีศักยภาพ มีคุณธรรม และรู้จักการเป็นผู้ให้โดยเริ่มต้นจากการเป็นผู้บริจาคโลหิต เป็นผู้นำประชาสัมพันธ์เผยแพร่การบริจาคโลหิตแก่บุคคลที่อยู่ใกล้ตัว รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่เยาวชน ในขณะเดียวกัน กิจกรรมบริจาคโลหิตที่จัดในสถานศึกษานั้น จะเป็นกิจกรรมประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถานศึกษา ชุมชนและหน่วยงานที่ใกล้เคียง สำหรับการจัดทำโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำเนินกิจกรรมตามแนวความคิด ทำดีทำง่ายให้เลือด ซึ่งจะดำเนินการในพื้นที่ สิบ จังหวัด ประกอบด้วย กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพะเยา จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดลพบุรี และจังหวัดชัยนาท การอบรมทำดีทำง่ายให้เลือดของจังหวัดราชบุรี มุ่งเน้นให้ความรู้เรื่องโลหิตและการบริจาคโลหิต จากสื่อวิดีทัศน์นิทรรศการและผลิตภัณฑ์โลหิตจริง การเสริมสร้างให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นและระดมความคิด ส่งเสริมการบริจาคโลหิตในสถานศึกษา และการฝึกปฏิบัติการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน โดยได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งจากเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ศูนย์การโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย อาสาสมัครการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเครือเจริญโภคภัณฑ์ และสถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดราชบุรี โดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมจำนวน เก้า แห่ง มีคณะครูและนักเรียนเข้ารับการอบรมจำนวน สองร้อย คน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพทีมกู้ชีพจังหวัดราชบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพทีมกู้ชีพจังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วย นายแพทย์ปาจรีอารีรบ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ผู้แทนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ประธานมูลนิธิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล ผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน และคณะกรรมการจังหวัดราชบุรีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการพัฒนาด้านการแพทย์ฉุกเฉินตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน การดำเนินงานมีการพัฒนาไปสู่มาตรฐาน ประกอบด้วย ต้องมีหน่วยกู้ชีพครอบคลุมทุกตำบล มีรถกู้ชีพที่ได้มาตรฐาน และบุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีตัวชี้วัดด้านคุณภาพบริการ คือระยะเวลาการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ตั้งแต่ได้รับแจ้งจนถึงที่เกิดเหตุภายใน สิบ นาที อย่างน้อยต้องผ่านเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ซึ่งจังหวัดราชบุรีผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบสอง และการช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตสีแดงภายใน แปด นาที ต้องผ่านเกณฑ์ร้อยละ ห้าสิบห้า ซึ่งจังหวัดราชบุรีผ่านเกณฑ์ร้อยละ หกสิบสี่การจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพทีมกู้ชีพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ได้จัดให้มีการแข่งขันทักษะการกู้ชีพ เพื่อให้บุคลากรหน่วยงานกู้ชีพทุกแห่ง ได้มีการพัฒนาและมีความพร้อม ในการให้การช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินทุกสถานการณ์ มีการแข่งขันทักษะการกู้ชีพ โดยแบ่งออกเป็น สิบ ฐาน เป็นฐานกู้ชีพระดับ เอ แอล เอส และระดับ เอฟ อาร์ โดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน เป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินทุกระดับอำเภอละ หนึ่ง ทีม ทีมละ สิบ คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพทีมกู้ชีพและขอให้การจัดกิจกรรมดังกล่าวบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับขอขอบคุณครับ
เอ้ อีเวนต์แรลลี่สองศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ
ถอดแล้วครับถอดแล้วถอดแบต
ทราบ ศูนย์สั่งการทราบสองข้อความแจ้งกู้ชีพพญาผึ้ง วอศูนย์ศูนย์ช่วงนี้ เอฟ อาร์ อยู่ในระหว่างวอสี่ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
โอ้โห ไหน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 พี่ไหน
จากการพญาผึ้ง
ไหนไหนโอ้โหเต็มเลยโอ้โห
ตายตายตายแน่ตายแน่ตายแน่
โอ้โห
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานเทียนพรรษาที่วัดมหาธาตุวรวิหาร เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาพระราชทานเทียนพรรษา พร้อมกับของบริวาร ถวายแด่วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดกาลพรรษาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ประชาชน ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา เข้าร่วมในพิธีอัญเชิญอย่างสมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียงกันทั้งนี้วัดมหาธาตุวรวิหารร่วมกับจังหวัดราชบุรีได้จัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคม ซึ่งประกอบด้วยการทำบุญตักบาตร การทำวัดสวดมนต์ เทศนาธรรม รักษาอุโบสถศีล เวียนเทียน แต่งโคมตั้ง โคมแขวน ถวายเป็นพุทธบูชา หล่อเทียนพรรษา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและตลอดพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและปลุกจิตสำนึกของคนในชาติให้ยึดมั่นและเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา สร้างความปรองดองและความสมานฉันท์ของคนในชาติโดยใช้มิติทางศาสนา เทศบาลเมืองราชบุรีจัดงานแห่เทียนวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบด้วย เจ้ากรมการทหารช่าง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดราชบุรี อัยการจังหวัดราชบุรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี วัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ณ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา สืบเนื่องจากในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันเข้าพรรษา เทศบาลเมืองราชบุรี ร่วมกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษาและชุมชน ได้ร่วมจัดงานแห่เทียนพรรษาขึ้น เพื่อนำเทียนไปถวายตามวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดราชบุรี งานถวายเทียนพรรษาเป็นประเพณีโบราณสืบมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี คนไทยได้ช่วยกันประคับประคองงานประเพณีสืบมาจนถึงปัจจุบัน โดยยึดถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ เมื่อถึงฤดูฝนเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชน พร้อมใจกันถวายเทียนพรรษาแก่วัดต่างๆ โดยได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนจากสถานศึกษาสังกัดต่างๆในจังหวัดราชบุรีและองค์กรต่างๆส่งขบวนเข้าร่วม และให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนในทุกๆด้าน โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมแห่เทียนพรรษาดังนี้ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาถปริวัติ โรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม โรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลสงเคราะห์ โรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหาร โรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินภักดี โรงเรียนราชบุรีบริหารธุรกิจ โรงเรียนนารีวิทยา วิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี และบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัด นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า การให้ความสำคัญร่วมกันสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเอาไว้นั้น จะทำให้เด็กรุ่นหลังได้รู้จักกับประเพณีการหล่อเทียนพรรษา และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป ประมงจังหวัดราชบุรีจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมวงศานุวงศ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดท้ายเมือง ตำบลพงสวาย อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนำโดย นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายชนินทร์แสงรุ่งเรือง ประมงจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยประชาชน ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อยลงแม่น้ำแม่กลองในครั้งนี้มีทั้งหมด เก้า ชนิด ประกอบด้วย กุ้งกล้ามกราม ปลาตะเพียน ปลากลาย ปลากดคัง ปลาแรด ปลาเทโพ ปลายี่สกไทย ปลาสร้อยขาว และปลากระโห้ รวมกว่า สามแสน ตัว นอกจากนี้ประมงจังหวัดราชบุรีได้เตรียมพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกกว่า สี่แสน ตัว เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำในลุ่มแม่น้ำแม่กลอง
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งทรัพยากรสัตว์น้ำของแม่น้ำแม่กลอง บริเวณวัดท้ายเมือง ตำบลพงสวาย อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน เก้า ชนิด ได้แก่ กุ้งก้ามกราม จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว หมื่นตัว ปลากดคัง ห้าพัน ตัว ปลาแรด หกพัน ตัว ปลาเทโพ หนึ่งหมื่นห้าสิบ ตัว กระโห้ หนึ่งหมื่น ตัว รวมสัตว์น้ำที่ปล่อยทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันยี่สิบห้า ตัว
สานุวงศ์ในวันนี้ ได้ดำเนินการในวัน นะครับ ในเทศกาลเข้าพรรษาและอาสาฬหบูชานะครับ ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีแถลงจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่พร้อมของกลางจำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลตำรวจตรีพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพย์เดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม บุกจับตัวนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ พร้อมทั้งนำตัวผู้ต้องหามาร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวน สี่ ราย ในคดีมียาเสพติดไว้ในครอบครอง ทราบชื่อต่อมาคือนายเกษตรหรือเสกบุปผากิน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี นางสาววัชรีหรือโอใจเสาดี อายุ ยี่สิบแปด ปีนายวันลบหรือลบแสงอ่อนอายุ สามสิบสาม ปี และนางอมรรัตน์หรือปูแสงอ่อนอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดประเภทหนึ่งมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย ซึ่งผู้ต้องหาให้คำรับสารภาพต่อเจ้าหน้าที่ทุกกรณี ทางพลตำรวจตรีพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกล่าวถึงการจับกุมในครั้งนี้ว่าได้ดำเนินการตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยได้จับกุมผู้ต้องหาได้สี่ราย พร้อมของกลางยาบ้า ห้าสิบเจ็ด มัด ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เม็ด ยาบ้าป่นรวมยาบ้าเปียกน้ำ น้ำหนักรวมประมาณ สองร้อยสิบแปดจุดหก กรัม และยาไอซ์น้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก กรัม อาวุธปืน ห้ากระบอก และรถยนต์อีกจำนวน หก คัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง จากการจับยาเสพติดในครั้งนี้ ทางผู้ต้องหาได้นำจำนวนสิ่งของทั้งหมดฝังไว้ในดิน จนเจ้าหน้าที่ทำการขุดขึ้นมาเพื่อนำมาตรวจสอบ นับว่าเป็นการกวาดล้างจับกุมนักค้ารายใหญ่ก็ว่าได้ และจะมีการขยายผลต่อไป
ครับแล้วก็คงพ้นโทษมาได้ ไม่ไม่กี่ปีครับ จ้ะส่วนทางนู้นก็เป็นเครือข่ายคือมีญาติและสามีก็ ติดคุกอยู่ แล้วก็มีญาติเคยติดคุกครับ ก็เลยมีเครือข่าย แล้วก็ติดต่อจากทางพัทลุงมา
ยาบ้าล็อตนี้ก็มีการ สั่งผ่าน ทางผู้ต้องหาในเรือนจำนะฮะแต่ไม่อยากจะบอกว่าเรือนจำที่ไหนแต่ไม่ใช่ราชบุรีฮะ อันนี้เราจะต้องสืบสวนขยายผลไป ต่อนะฮะ
เป็นการดำเนินงานของชุดสอบสวนนะครับ ของสภ.เมืองราชบุรีนะครับโดยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี นะครับเรื่องนี้ก็เราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเนี่ยนะครับเมื่อได้รับร้องเรียนจากประชาชนชาวราชบุรีที่ไหนนะครับ เราก็ ตำรวจท่านก็ไปสอบสวนสืบสวนดู เมื่อไปสอบสวนสอบสวนดูก็ได้เจอกระบวนการแล้วก็ได้ขยายผล เราไม่ได้ทำแค่นี้นะครับ เราจะตามไปถึงบัญชีต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำการยึดทรัพย์ให้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เอาเงินมาต่อกับเรื่องพวกนี้อีกนะครับ นี่ก็เป็นผลจากการที่ชาวราชบุรีช่วยกรุณาแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดให้ทางพวกเรานะครับ ทั้งทางผมทางท่าน พลตรีชาติชายทางท่าน นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี เราได้รับเราก็จะประสานกันบูรณาการร่วมมือกันนะครับ
บายที่สำคัญของ คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเราเองนะครับไม่ว่าเป็นผู้สื่อข่าวสื่อสารมวลชนต่างๆหรือประชาชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการที่แจ้งข่าวสารเรื่องยาเสพติดนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบนะครับจะได้ช่วยกันปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีของเรานะครับก็ต้องฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เมื่อวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามนิวไอโมบายสเตเดียม เป็นศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่า เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี รองแชมป์เก่า เริ่มเกมในครึ่งแรกเปิดฉากบุรีรัมย์ครองเกมทันที นาทีที่หก เจ้าบ้านได้โอกาสก่อน ณัฐวุฒิสมบัติโยธา กระชากบอลล็อกหลบแนวรับราชบุรี เข้ากรอบยิงทันทีเสาแรก บอลพุ่งเข้าหน้าต่าง นาทีที่ สิบสาม เป็นโอกาสของทีมเยือน เฮลี่จูเอลวางบอลให้เอกลักษณ์ทองจิต เปิดไปหน้ากรอบ ใหญ่นินวงพยายามเข้ามาชาร์จแต่ไม่ทัน นาทีที่ สิบเก้า สาวกปราสาทสายฟ้าเฮลั่น เมื่อทีมออกนำ ธีราทรบุญมาทัน โยนฟรีคิกระยะ สามสิบ หลา ไปเข้าหัวอังเดียสตูเนียส โขกให้บุรีรัมย์ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ ยี่สิบสาม ชุติพลทองแท้ ลองส่องฟรีคิกระยะกว่า สามสิบห้า หลา บอลพุ่งเข้ามือของศิวรักษ์เทศสูงเนิน ถัดมาราชบุรีพยายามเปิดเกมสู้ แต่การครองบอลไม่ต่อเนื่องโดนฝั่งบุรีรัมย์สกัดได้ทุกจังหวะ นาทีที่ สามสิบสี่ บุรีรัมย์บุกขึ้นมาได้ฟรีคิกบริเวณมุมกรอบเขตโทษฝั่งซ้าย คิมยองบัม รับหน้าที่ยิงบอลกำลังพุ่งเสียบเสา โดนอุกิจวงมีมานายด่านราชบุรีบินปัดบอลออกหลังแบบซูเปอร์เซฟนาทีที่ สามสิบเก้า อัตพงษ์หนูพรมตัวสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมา ได้ยิงครั้งแรกระยะ ยี่สิบห้า หลาหน้ากรอบบอลแรงแต่ไปตรงตัวนายทวารปราสาทสายฟ้า ราชบุรีบุกต่อเนื่องนาทีที่ สี่สิบสาม ศิลาศรีกำปัง ยิงแถวสองยังไม่ดีพอที่จะเป็นประตูท้ายเกมราชบุรีบุกข้างเดียวแต่พังประตูไม่ได้หมดครึ่งแรกบุรีรัมย์ยังคงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังเข้าสู่นาทีที่ ห้าสิบสาม อัตพงษ์หนูพรมลุยเข้ากรอบยิงไปติดแนวรับของบุรีรัมย์สกัดออกมาเข้าเท้าอภิวัฒน์ง่วนลำหิน ยิงตามน้ำบอลหลุดเสาแรกนาทีที่ หกสิบ ธีราทรรับหน้าที่ยิงฟรีคิกระยะ ยี่สิบห้า หลาบอลข้ามคานไปไกลนาทีที่ หกสิบสาม ปาตินโญ่ฝากบอลมาให้มาเนลกาเซียอัดเต็มเท้าบอลข้ามคานไปไกลนาทีที่ หกสิบห้า บุรีรัมย์เกือบเฮรอบสองสุชาวเปิดบอลให้ปาตินโญ่หลุดเดี่ยวจัดการชิปแต่บอลเลยออกหลังไปนาทีที่ หกสิบหก เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยิงฟรีคิกระยะ สามสิบ หลาบอลพุ่งตรงกรอบแต่ดันไปเข้ามือของนายด่านเจ้าบ้านนาทีที่ แปดสิบสอง องลีโจเอลของราชบุรีโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงต้องออกจากเกมหลังจากไปทำฟาวล์คาเบียปาตินโยนาทีที่ แปดสิบแปด เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยิงระยะกว่า สามสิบ หลาไปโดนนายทวารบุรีรัมย์โชเซฟท้ายเกมราชบุรีบุกหนักหวังตีเสมอแต่ทำไม่ได้จบเกมบุรีรัมย์เอาชนะราชบุรีในนัดแรกไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด